สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำอะไรนะ
พระครูไก
อ่างเก็บน้ำพระครูไกรครับ ก็ เอาเจ้าแกนฟีโน่คันนี้มานะครับผม อยู่ใกล้ๆนี่เองไม่ไกลนะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นี่แหละอยู่อำเภอหนองบัวใกล้ๆบ้านน้องฟ้า แต่ยังไม่เคยมาเลยนะฮะ เรามาดูกันว่า มีแคมปิ้งด้วย น่าสนใจมากเลย ผมว่าจะมาแคมปิ้งกับน้องฟ้าเหมือนกันแหละ
เขาขี่ banana boat กันนุ่น
ผมว่าขี่เรือมันคืออ่างเก็บน้ำนี่ใหญ่มากเลยนะ ก็ วิวสวยด้วย แล้วเนี่ย ดูวิวทิวทัศน์เขาดิเห็นไหม ดูรอบๆดิผมจะแพนกล้องให้ดูนะ ใหญ่มาก ดูครับ สวยไหม เป็นเขาล้อมรอบเลยนะเป็นเขาล้อมรอบเลย นะครับ ถ้ามาตอนเย็นบรรยากาศจะดีกว่านี้เลยผมมาธุระด้วยก็เลยลองมาดูว่า มันเป็นยังไงเห็นไหม วิวทิวทัศน์ สุดยอดเลยน่าพักผ่อนว่าจะมาแคมปิ้งเหมือนกันแหละ ทางด้านนู้นก็น่าจะมีแคมปิ้งพวกกางเต็นท์กางอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมครับ สวยมากเลย ว่างๆก็เพื่อนๆเรามาเที่ยวดู นะฮะ ไม่ไกลไม่ไกล มาจากบ้านน้องฟ้าก็มา20 กว่าโลน่าได้อยู่ประมาณ20 กว่าโลฮะ วิวสวยมากเลยนะที่เนี่ย น้อยคนนะที่จะรู้ว่ามีอ่างเก็บน้ำที่นี่ด้วย พระครูไกรเนี่ย ดูทิวที่สวยมาก อันนี้แนวสันอ่างนะหรือว่าสันเขื่อนสวยมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวใกล้ๆไม่ต้องไปถึงไกลไม่ต้องไปถึงแบบว่า เขื่อนใหญ่ๆแถวนี้ก็มีนะผมแต่ว่า น่าจะทำมาไม่ถึง10 ปีนะ
ทำมานานแล้ว
ไม่ถึง10 ปีน้องฟ้า
มีมานานแล้วแต่ยังไม่เทอันนี้
เหรอ
เออเมื่อก่อนมันเก่ามันเก่ามาก เป็นลูกรัง
สวยมาก ยอดเลย เป็นไงครับ ผมจะพาชมบรรยากาศ ไปดูน้ำกัน เห็นไหม มีคนตกปลาด้วยนะ มีคนตกปลาแล้วพอปลานี่เขามาปล่อยน่าจะหากินได้ตกได้นะฮะ ดูดิ บรรยากาศโอเคเลยเป็นไงครับ ผมชอบทิวเขาพวกนี้สวยมากเลยไล่ระดับไปเลยสูงสูง ต่ำไม่สูง วู้ ก็ขี่รถเล่นมากนะ มาเที่ยวบ้าง เพราะมันไม่ได้ไกลมากมาย ทางเข้ามาก็โอเค แต่ว่าจะมีหลุมนิดๆหน่อยๆนะผมแต่ปกติของประเทศไทย ทาง แต่ทางหลักเนี่ยโอเคเลยสายเมนโอเค ดูแนวสันเขื่อนครับมีความสูงมานะครับ เนี่ย สวยมากๆเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยว ได้อีกที่หนึ่งนะของอำเภอหนองบัวเราเนี่ย สวยมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ ขอจบรีวิว เที่ยวอ่างเก็บน้ำพระครูไก เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว มีโอกาสผมจะมาแคมปิ้งก็จะ รีวิวให้ดูใหม่เนาะ สวัสดีครับ